โอ้โห
ให้ดูแบบชัดๆนะ
กว้างโล่งแล้วก็ ต้องมีย้ายแบบโซฟาที่นั่งมากว้างเลยเนี่ย
พี่เมย์เอาไหม
มาดูกันก่อน
เดี๋ยวไปก่อน
ว่ามันต้อง ดูว่าห้องนอน
ป้าแตนให้ความสนใจบ้านห้องหลังนี้ครับห้องเช่าเมื่อวานแอดมานามารีวิวเมื่อวานเนี่ย วันนี้ป้าแตนมาดูเลยนะทุกคนสุดยอดเลย ข้างๆก็เป็น เจ แอน ที
งานออนไก่รู้ ยังครับ
แอร์ก็
ไม่ต้องถอดรองเท้าน่ะใส่เลย
ฝั่งตัวห้องน้ำกว้างหมดเลย
ซักผ้าพอไปตากข้างบ้านก็ได้เขาจะเราไม่ออกซ้าย เพราะว่าซอยฝั่งนั้นเป็นของเราหมดเลย มันเดินมันเดินมันเดินรอบบ้านเลยครับ
น้ำกว้าง ห้องน้ำก็กว้างอ่ะ นี่
จริงน่าจะให้พี่แอนมาค่ะ
เออ
พี่แอน
เดี๋ยวให้ไปดูดูดูเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวสอบถามไปดูจริงๆนางรำก็อยากจะมาเช่านะก็คือ ไอ้ เหมอมีนั่นแหละ เขาจะเช่าให้อะไรให้ประมาณนี้ก็เลยมาดูห้องบังเอิญมากเลยเพราะว่าห้องของเอก็ต้องรอสัญญาสามเดือนใช่ไหม
ใช่ห้องเมย์ต้องรอสามเดือน
อันนี้กว้างมากเลย
อันนี้ไม่เป็นไรเดือนต่อเดือน
อ๋อ
ไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรก็คุยกันธรรมดาง่ายๆบ้าน
อ๋อ กว้างเลยเนี่ย โอ้ อยู่กันหลายคนเลย ได้หมด โอ้ยนางรำมาอยู่ตรงนี้เต็มเลยเนี่ยถ้าให้นางรำอยู่ก่อน
ๆกั้นเองก็ได้ ที่ขายของก็โอเค สไตล์ผมให้เช่าเพื่อ บ้าน
ไม่เป็นอย่างนั้นเนาะ
มันอยู่กลางชุมชนครับนี่นี่ตรงนี้ตากผ้า
มาได้หมดเลย
เป็นซอยเรา
กว้างมากเลยอ่ะ
มีรั้วรอบขอบที่ให้
โอเลยโอเลยเย็นด้วย ลมพัดลมโกรกดีมากข้างๆมีพิซซ่าด้วย ใช่ไหม
พิซซ่าร้านข้าวร้านน้ำมีครบหมด
โอ้ย
อยู่นี่ขนส่งไปรษณีย์นี่ก็อยู่นี่
ขนส่งไปรษณีย์นี่หมดร้านค้าร้านอาหาร
อ่าใช่อันนี้ก็ขายไก่ย่างตอนเช้า
มีครบหมดเลย
ผมก็มาซื้อนี่แหละ
ทุกคน
แกทำอร่อย
โอมาก ติดถนนด้วยนะ เรียบร้อยเลยถนน
ป้าแตนจะมาเช่านะครับทุกคน ให้กับทีมนางรำมาอยู่นะฮะ
พี่จริงๆเขามานานกับพี่รู้ว่าไปเช่าที่ไหนนะ
อ๋ออยู่กุลยาคำครับ
เรือตามเลย
เป็นบ้านไม้เป็นบ้านไม้สองชั้น
ตรงนี้เนี่ยโอ้โหพี่เห็นว่า
ชั้นสองขึ้นได้ไหมพี่
อันนี้ป้าแตนจะจะเช่าให้ใครอยู่ฮะ
ชอบอ่ะ ฮะ
จะเช่าใครอยู่
อ๋อจะดูก่อนจะดูก่อน
ดูก่อน
จะดูให้เพื่อนๆเพื่อน
เนี่ย ลดลดได้นะลดได้ไหมถ้าถ้าถ้าป้าแตนมาเช่าได้
ได้เดี๋ยวค่อยคุยกัน
จางวาน อ๋อ
ได้ครับถ้าอยู่แล้วได้ครับเสี่ยบอย
อยู่ถ้าถ้าถ้าไม่ได้ขายของไม่เป็นไร
อืมแกให้อยู่นะฮะ
ไม่ได้ขายของมันก็จะอยู่
อืมอยู่อาศัยธรรมดา
เขาจะเป็นนางรำอ่ะเสาร์อาทิตย์มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาเสาร์อาทิตย์มาอะไรอย่างเงี้ย
ครับกว้างขวางเลยครับป้าฮะ
ได้หลายคนนะได้หลายคน
เผื่อแอดมินป้าด้วยมาเสาร์
ฮะ
อืมแอดมินมาเสาร์อาทิตย์
อาทิตย์ เราก็มา มาทำฟอยล์ก็มาเตรียมงานในห้องนอนพัก
เออ อืมก็เช่าตรงนี้เลย
ที่ที่แรกนะอาจารย์มามาเช่าผู้หญิงพี่สาวนี่แหละแล้วแกจะทำโรงเรียนสอนพิเศษ อืมทำในโรงเรียน
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับป้าแตนให้ความสนใจครับทุกคนนี่ฮะ
แกบอกก็เลยว่า
นี่คุยกับเสี่ยออสอยู่
เนี่ยหนูอยากกินน้ำมันมาครับ รถเก๋งหนูน่ะกินน้ำมันน้ำมันมาสั่น ก็เลยหนูออกเด้อมาสั่น ก็เป็นอย่างคุณครูได้อยู่หมองใกล้ๆกับเอารถเพราะว่าคุณครูคุณครูไม่ได้อยู่นี่
ก็หายากที่แบบ
นี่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  นี่คือล่าสุดนะครับบ้านที่แอดมานามารีวิวเมื่อวานเนี่ยเป็นบ้านเช่าเนาะวันนี้ก็ป้าแตนครับไม่ได้ให้ความสนใจฮะ เราก็มาเจอกันโดยบังเอิญจริงผมไม่นัดนะผมมาจากบ้านนะฮะเพิ่งเก็บข้าวเก็บของมาเต็มคันรถ คือวันเนี้ยที่ตั้งใจคือจะมาแวะนะครับเพราะมีหลายคนเขาบอกว่าเขาอยากจะเห็นอ่าบ้านที่ว่าสิบสองล้านเนี่ยนะจะเห็นภายในตัวบ้านนะ ผมก็เลย จะมาว่าจะมารีวิวที่ตัวบ้านให้ เอฟ ซี ได้ชมกันแต่พอดีมาเจอกันโดยบังเอิญนะวันนี้
โอเคแหละ ผู้ใหญ่ใจดีก็เข้าให้ นางรำหรือว่า
จะเช่าให้นางรำอยู่กับทีมแอดมินนะฮะเห็นป้าแตนว่าอย่างนั้น
ง่ายครับรถจอดได้นี่สมมติว่าถ้าไม่มีใครอยู่นี่ก็รถนี้ไปได้
แล้วก็จะมีที่แบ่งขายอีกโซนหนึ่งด้านนู้นนะครับ
เราก็ทำบ้านเช่า
อยู่ตรงบ้านสามแยกนี่เอง
เดือนละสามพันกว้างมาก เนี่ย ห้องครัวด้วยกว้างมากมีติดถนนมีร้านอาหารทุกอย่างว่าที่รวมเราได้ไม่เสีย
อ่ะนี่ก็ข้างๆก็ไว้ตากผอกตากผ้าได้เนาะ คือรั้วรอบขอบชิดครับ ที่นี่เจ้าของร้านอุปกรณ์ก่อสร้างทำเอง รั้วรอบขอบชิดนะฮะ
ทางไป
นี่ฮะ
ตรงกลางเลยเอาง่ายๆกลางที่เราเยี่ยมจำปา
ระหว่างกลางเลยระหว่างกลาง
นี่ฮะมีสองคู่หา ของเสียบอยนะฮะของเสียเสียออสนะฮะ
กลับบ้านไปก็ต้องพาที่แล้ว
นี่ฮะข้างๆก็จะ สีส้มเนาะ รถจอดหน้าบ้านได้เลย ข้างหน้าก็เป็น เจ เอ็น ที นะครับ ขนส่ง เจ เอ็น ที สุดยอดมากครับทุกคน เยี่ยมเลยเนาะ น่าสนใจฮะ
อ๋อตอนนี้แยกไปบ้านดอนกอย
มันน้องพลอยเป็นพาสุดท้ายข้อหามันบอ
ฮะ
มันน้องพลอยทอผ้าที่สวยนะบ่
อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับ ตามรอยบ้านเช่าดูเนาะจะเช่าให้แอดมินอยู่นะครับ แล้วก็ทีมนางรำถ้ามาจากกกอกนะ ตอนนี้กำลังคุยรายละเอียดกันอยู่